คืออยากจะรู้ว่าพวกนักกล้ามเนี่ยเขาจะสุดขนาดไหน ทำไมร่างกายผมฟิตขนาดนี้วะ แม่งฟิตจริง
เอาไว้ไหนก็เอากล้องมาเก็บก่อนนะผม
เฮ้ยเฮียหัวใจกูเต้นเร็วจริงดูดิ
ได้เดี๋ยวกล้องมาเก็บก่อนพี่
ดูดิ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่เป็นเด็กดี จับบากะดีหาเลี้ยงครอบครัว
เซียนว่ะอยากใช้แรงว่ะวันเนี้ยผมไปแอบฟิตร่างกายมานะสักระยะหนึ่งแล้วเพื่อนๆคือบางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าทำไมผมถึงหุ่นอย่างนี้สวัสดีครับผมแจ็ค แป๊บ วันนี้นะครับเราอยู่ในยิมคลองสามนะครับวันนี้เราจะมาเป็นเทรนเนอร์นะครับสอนพวกคนข้างในเผื่อมันมีแต่พวกกระจอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปกวนส้นตีนดูดิจะมีใครกล้ามใหญ่เท่าแจ็คแปปโฮหรือเปล่าว่ากูอยากจะ act กับพวกนักกล้ามว่ามันจะเป็นยังไงวะคืออยากจะรู้ว่าพวกนักกล้ามเนี่ยเขาจะสุดขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปสอนให้เด็กๆได้รู้กันไงพี่ผมถามพี่หน่อยว่าพี่มาทำอะไรที่นี่ฮะ
เล่นเวทครับ
เล่นกี่ปีละ
เพิ่งมาเล่น
เพิ่งมาเหรอผมเล่นอันนี้ผมเล่นเดือนเดียวนะแต่ผมจริงจังนะถ้าอยากเข้าไปข้างในเดี๋ยวผม train ให้ พี่ดูผมเล่นดูดิ จะแม่งอย่างสูตรดูดิ
ของจริ
เห็นป่ะ
ง
ดูนิ้วเห็นป่ะแม่งแบบคือไม่ต้องออกแรงอ่ะกล้ามมันใหญ่อยู่แล้วไงนึกภาพป่ะ เดี๋ยวพี่เข้าไปดูนะในช่องผมมีสอน train ด้วยนะ train ว่าวิธีการเล่นเครื่องเล่นอะไรมันเล่นยังไงแต่เนี้ยพี่เล่นผิดวิธีนะจริงๆอ่ะอันเนี้ย
แล้วไม่เล่นยังไงมันเล่นยังไง
พวกนี้จริงๆนิ้วดูนิ้วนี่ดูนิ้วเห็นนะมันต้อง เนี่ยมันจะถึงได้กำลังเยอะเห็นปะกล้ามมันจะไหลมานี่เห็นปะจะไหลมานี่เห็นปะไม่ต้องใช้สองนิ้วนะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ผมทำประมาณวันละ100,000 ครั้ง
ปกติผมเล่นอย่างนี้ดิ
เล่นไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฉียดแค่ ฮ่า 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 เฮียแม่งอย่างฟิต มึงลองถือดู กูเห็นไหมกูบอกแล้ว
เป็นตัน
แม่งหนักจริง มันไม่ใช่คือเขาไม่ได้เล่นอย่างนั้นไงเนี่ยวิธีการเล่นนะเนี่ยเห็นไหมเขาใส่ไว้อย่างนี้ เห็นปะเนี่ยเขาใส่ไว้อย่างนี้นะลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะ เห็นปะอย่างเงี้ยเอาไหนลองทำดิ อย่างเงี้ยรับรองเดือนเดียวมึงได้กล้ามแบบกูแน่เอาลองไม่มืออ่ะมือตรงนี้อ่ะช้าๆแต่มันกระแทกกระโปงมึงช้าๆดิดูดินะโอ้โหเนี่ยมึงทำอย่างเงี้ยเดือนนึงแม่งเป็นอย่างกูเลย วันหยุดวันชิวๆแล้วก็อารมณ์ว่าอยากมาเล่นกล้ามอ่ะเนาะจริงๆอ่ะพี่คนเราอ่ะผมว่าเล่นผิดวิธีนะพี่มันเปิดยังไงครับพี่ เปิดไงพี่ครับเปิดไงเนี่ย เปิดไงอ่ะ มันก็ยังไม่ค่อยแรงนะมันควรจะแบบเร็วกว่านี้เราก็ต้องเริ่มทำการ speed ก่อนนะฮะจริงๆแล้วมือต้องไปนะท่านผู้ชมมือต้องไปซ้ายไปขวานะไม่มันช้าจังวะพี่ครับพี่ เร่งความเร็วตรงไหนพี่ครับพี่เขาไม่ได้ยินกูวะ วิ่งเองก็ได้ จริงแล้วมันต้องเล่นอย่างนี้นะท่านผู้ชมเอ้า เชี่ยมันหยุดอ่ะ ดีครับ จริงแล้วมันก็ไม่ยากนะผมว่า เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อชิวๆอะเนาะคือ ผมมาทำอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะจริงๆแล้วพี่ต้องออกเงี้ยวันละประมาณ100,000 ครั้งอะเดือนเดียวแบบผมเลย คือผมไม่ได้อยากจะ act นะพี่นึกภาพไหมคือถ้า act ไปมันก็เท่านั้นแหละจริงๆแล้วผมวิ่งได้ประมาณ100 กว่าครั้งนะต่อวันอะ แต่พี่มายกงี้บ่อยไหม วันละ100,000 ครั้งเชื่อผมเดือนหนึ่งแม่งเป็นอย่างนี้เลย แม่งสุดเลยนี่ผมไปขึ้นซ้อมมวยต่อนะสุดนะต้องลองนะเฮียแม่งได้ว่ะร่างกายกูแม่งฟิตว่ะ คือจริงๆก็ไม่ค่อยอยาก act เท่าไหร่หรอกอันนี้ก็ออกมาแค่เดือนเดียวอะนะเนี่ย ดูดินิ้วก้อยเนี่ย เฮ้ยดูเลยดิจริงไม่ค่อยอยาก act นะ ไอ้เฮียแม่งไม่สนใจกูด้วยโอ้เฮียแม่งหนีกูด้วยแม่งหนีกูไอ้สัตว์แม่งไม่อยากคุยกับกูเฮียกูสัตว์จะมาเป็นเทรนเนอร์ให้กลัวกูก็สุดตีนไม่คุยกูเลย จริงๆเราก็ไม่ค่อยอยากจะ act อะเนาะเพราะกล้ามเราก็ใหญ่อยู่แล้วอะทำไมร่างกายเรามันฟิตอย่างนี้วะแปลกใจวะกล้ามเราแม่งก็ใหญ่ คือที่เนี่ยในคลองสามเนี่ยผมเหมาไปประมาณ100 ล้านกว่าบาทอย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าสโบโคนะ เห็นปะ เนี่ย ตรงนี้มันได้กล้ามขานะ เห็นไหมเนี่ย ไม้ตายขานะครับ วิธีการเล่นอีกวิธีหนึ่งนะฮะนี่ คือใครที่อยากจะได้แบบกล้ามตรงนี้นะครับ เห็นปะ แม่งชิวจัดอ่ะมึงดูดิเนี่ยมันคือเหล็กที่หนักมากนะเพื่อนๆคือเขาสั่งผลิตมาจากอเมริกาหนักประมาณ450 โลนะคือคนทั่วไปไม่สามารถที่จะยกได้เข้าใจปะมันหนักเอาง่ายๆคือกูไม่อยากพูดเยอะไง
ผู้วิเศษวิโส
อย่างอันเนี้ยผมจะบอกว่าเล่นยังไง เห็นไหมเนี่ยคือวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะเพื่อนๆนะบางคนอาจจะเข้ามาแล้วเล่นไม่เป็นนะนี่คือผมสอนเลยนะถือว่าผมสอนแล้วกันนะเนี่ย จะสลับข้างก็ได้ซ้ายขวานะดูเนี่ย เห็นปะ จริงๆมันเล่นได้หลายแบบนะคืออ้าวเฮียหลุดไอ้สัตว์กล้ามหลุด ฟิตว่ะ ไม่น่าแอคเลยสัตว์ไอ้เหี้ย กูจะช็อกตัวเนี่ย
กล้องมาเก็บก่อนแล้ว
เฮ้ยเหี้ยหัวใจกูเต้นเร็วจริง
ตับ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 ตึบตึบตึบ
ตึบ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  ฟิตว่ะฟิตจริง เชี่ย เกือบตายสัตว์แม่งเราไม่ควรเล่นแบบหักโหมด้วยคือแม่งจะอันตรายต่อร่างกายเหี้ยแล้วหัวใจแม่งเต้นโคตรแรงกูบอกเฮ้ยถามพี่ก่อนดิพี่เขายิมอะไรวะพี่ยิมพี่ชื่ออะไรนะ คลองสามยิมโอเคนะครับที่นี่ก็คือคลองสามยิมนะใครจะมาออกกำลังกายก็มาออกได้นะครับนี่ก็คือแบบว่ามีเครื่องเล่นอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายไปหมดเลยสำหรับใครที่วัยรุ่นนะครับก็มาเล่นมาสอบถามได้นะครับเขามีเพจด้วยนะคลองสามยิมอะไรพวกนี้ก็ใครอยากจะมาออกกำลังกายเพราะว่าที่นี่ของเล่นเยอะมากบอกตรงมีประมาณเกือบ 200-300 อย่าง เอาไอเด็กเหี้ยเฮ้ยรับกูก่อนดิเฮ้ยไปไหนกัน เฮ้ยรับกูก่อน ขากูหลอยแล้วนะท่านผู้ชมเฮียแม่งทิ้งไว้เฮียแม่งไม่สนใจกูเลยสัตว์มาเดินดูตลาดชิวๆวันนี้เราเป็นเจ้าของตลาดปะ ออกกำลังกายมาเสร็จนะฮะเราก็มาเดินโชว์กล้ามนิดนึงนะฮะมาคุณป้าซื้ออะไรเหรอมีอะไรให้ผมช่วยถือไหม
อ๋อไม่จ้า
ไม่มีเนาะเราก็เดินมาหาช่วยคนถือของอะไรเงี้ยขายดีไหมเนี่ยพี่ถ้ามีอะไรผมช่วยยกบอกได้นะหนักๆอะไรเงี้ยผมพอดีผมเล่นกล้ามอยู่ไง ขายดีไหมเจ๊วันนี้ขายดีไหม ขายดีนะวันนี้ก็มาดูพวกเหล่าบรรดาลูกน้องนะฮะก็มาเดินดูธุรกิจนะฮะวันนี้ร้านผักมีอยู่หลายร้านเหมือนกันนะถึงว่าจะหลายร้านยังไงเขาก็ต้องจ่ายค่าเช่าผมเพราะว่าผมเป็นเจ้าของแผงนะเจ๊มีอะไรผมช่วยถือไหมมีไหมไม่มีเนาะเขาไม่มีอะไรให้เราช่วย มีดสับหมูคมไหมเนี่ยคมไหม คมอยู่นะไม่ใช่อะไรหรอกถามดูเฉยเพื่ออยากโดนสับหน้าไงโอเคไม่ต้องตื่นเต้นวันนี้ผมมาไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะไม่ต้องอะไรเพราะว่าผมไม่ออกกำลังกายมาไม่ต้องตื่นเต้นกันทำไมว่าผมกล้ามใหญ่อะไรอย่างงี้พี่ผมเล่นเดือนเดียวเองนะเล่นเวทเล่นเดือนเดียวกล้ามมาเลยผมไม่ออกพี่ชอบเล่นไหมเล่นกล้าม หรือว่าอยากเล่นคน มีอะไรผมช่วยยกไหมครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
This needs to stop now. This is
มีอะไรผมช่วยไหมฮะ อันนี้มาใครครับหมอมาพี่ไม่ใช่แฟนนะถ้าเป็นแฟนนี่ผมโดนส้นตีนนะเนี่ยไม่ใช่แฟนใช่ไหมคือพี่ใช่ไหมแต่เราโสดใช่ไหมอ๋อโสดนะครับโอ้โสดโปรดจีบนะครับผมพี่เท่ไหมพี่ดูกล้ามพี่ดิพี่ดูแลน้องได้นะกล้ามขนาดเนี้ยแล้วหำจะขนาดไหนพี่ก็ดูแลน้องได้นะดูดิดูกล้ามพี่ดิ
I can't stop now.
พี่ว่าง
มีอะไรผมช่วยว่าพี่เห็นของเยอะๆผมช่วยได้นะไม่ใช่อะไรผมไม่ได้แอคนู่นนี่นั่นคือกล้ามผมใหญ่ผมชอบช่วยเหลือคนไงผมชอบยกของอะไรเงี้ยผมช่วยได้นะพี่มันอันตรายเนี่ยอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวผมช่วยนะพี่ช่วยยก
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรหรอกพี่
ครับผม
ขอบคุณครับพี่